ล้างมือให้สะอาดนะคะ
ค่ะ ก็เลีย
มาฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ
มัน ติดมือเต็มเลย
แก้ม
ก็กระได
ดูนะคะ เอ้าหวีอันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ดูก่อน
เอ้ย
ผม
มันติดผ้าคุณนะคะ คุณครูน้อยขา แล้วก็มาพันหูตัวเอง
เดี๋ยวนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ ครูอ้อมเอาคนละหวีเร็ว
ไม่เอาลาออก
มาติดผมติดผมแล้วค่ะ
อุ้ยมันติดผมนี่
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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  นี่กำลังใจ
อุ้ย ที่หมูอยากบายนะไหม
หวีเหาโควิดนะคะ
โอ้ my god
มา
พระเจ้าจอร์จช่วยด้วย
โอ้ยมันสีบ่ไห้บ่ย้ายคือกลุ่ม
มันจะตีมือ
ผม
คอมันเนี่ย
แล้วค่ะ
ทนนิดนึงนะคะ
โอ้
อือหือแต่แม่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เปิดนิดเดียวก็เห็นแล้วค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
Very good
ได้สระผมบ้างหรือเปล่าคะ
มันคือ
โอ้ยนี่มันกระเด็นถึงนี่เลย เด่นสิ
จับเข้าไป
มันคืออยู่นิ่งแท้
เหามันหนาว
นี่นี่นี่
เหาหนาว
ต้องใช้ผ้าห่มโตโต้นะคะ เอาผ้าห่มโตโต้มากดนะคะ
แล้วจะมาจังเลย
ตอนนี้วันนี้เหามันหนาวค่ะ
นี่ค่ะ
กวาดเข้าตรงกลางหน่อย
มันติดค่ะ
เอาออกค่ะ พวกนี้มีสีสันเด้อเวลาพูด
ฮะฮะ
หนา โอ้โห เครื่องประดับ
โอ้นี่ดิ
ไข่มุกทองคำ
อ่า
ไข่มุกอันดามัน
อ่ะ ดู
อันนี้น่าจะเป็นรองอยู่
ช่วงนั้นนะเยอะ
โอ้มันใต้หอทาปิดป้า
โอ้ฮันเน่
ดูได้นะคะ
หมด
สุดยอด
โอ้โหพรุ่งนี้กูจะทำป่นเหาให้กินนะจ๊ะ
โอ้มันใต้หัวแกม
ใส่มัดแก้มก็ออกให้เพื่อนหน่อย
เอามือแมนมือแมนมือแมน
โอ้แม่
ที่แมงวัน
คนหัวร้อนไหมคุณ
นี่มันอลิสเหาก็จะหมดแล้วค่ะ
ทางเลย คุณค่ะ
ฮะจะหมดแหละ
รู้ว่าแล้วก็จะหมดแล้วค่ะเหาทุกวัน
เพราะอะไร
หาครูบ่าวแล้วบ่
เหาทุกวัน
โมเมนต์หมักคู่บ้าวแล้วเฮาสิมดบ่ ผู้มีตัวใหญ่ๆสุดยอดจริงๆนะ
มีแต่ตัวอ้วน
ตัวอ้วนๆเหมือนคนหวีได้
อีหลีที่มันเนาะ
ตัวอ้วนๆเหมือนคนหวี
โอ้ยอย่างนี้ มันเหลว มันตาย
ออมสินเขี่ยเข้ามาที่มันไตมือ
เนาะ แก้มดูสิคะนี่ สุดยอดค่ะ
รุ่น
เรามากองกันอยู่ตรงนี้
อืม
โอ้โห นี่ค่ะตรงนี้
ตรงนั้นดำเป็น
อันนี้เหาช่วงโควิดใช่ไหมคะ หยุด14 วันมีแต่แม่มัน
เหากักตัวค่ะ
เหากักตัวก็เลยอ้วน
ดู
ไม่โดนลำทับ เอาออกหน่อย
สองสามตัวด้วย
ปัดออกมาหน่อย
มาเอา
ห้ามเด็ดนะคุณออมสินบอกว่าห้ามเด็ดนะห้ามเด็ดนะ
ฉันจองอ่ะ
ฉันจองแล้ว อดไม่ได้ใช่ไหมคะคุณครูคะ
อยากลาออกจากวงการเหลือเกิน
จะลาออกแล้วเพราะว่ามันติดหัวคุณครูมาแล้ว สุดยอด เธอไม่คันบอกคุณบอก
จะไม่ค่ะ
กลางคืนแต่ละไต่แล้ว
เอาตัวที่หนึ่งผ่านไปค่ะยกที่หนึ่งผ่านไป
อย่าเข้ามาสิแล้วมันไต่ออกน่ะ มันไต่ออกแล้วนั่นน่ะ
อันนี้หัวที่สองนะคะ ผมเธอนี่
ไม่สระเลย
ไม่
มันหนาว
มันหนาว
ตัดผมนะจ๊ะ คุณตาน้อย
มีไหมเนี่ยอลิสเนี่ย ไม่ใช่มันจะหมดเลย
ว้าวลงไปแล้วน่ะ
โอ้
ว้าวมีแต่ตัวอ้วนๆดำๆอ่ะ
เออสองตัว แม่โคนทั้งนั้น
แม่คูณ
ก่อนนะ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเยอะมาก
กลืนน้ำลาย
เยอะแบบสุดๆโอ้
กระเด็น
กระเด็นมาทางนี้เลย เอาดูหัวนี้นะคะเอาออกหน่อยลูก
อันนี้
สุดยอด
085
ตกเสื้อวันเสีย
อืม
ไป
5740
พวกกุลานี่
นี่โอ้ย
ว่ามันวิ่งหนี
มันติดกัน
เอ๊ะ
เอ๊ะเจ็บไหมเจ็บไหม
นี่นี่นี่
ไหนแก้ม
ดำดำนะ
เราชื่ออย่างอีนาง
เมื่อกี้มันวิ่งไปแล้วนะ
นี่ ป้า
พี่น้อย
อุ้ยคุณว่าคะทำไมมันใหญ่
เราชื่ออะไรให้นาง
พี่จำไม่ได้
นะคะผู้ค้าฝั่งนี้ก็มีค่ะ
นั่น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 
ยังเหลืออยู่ ไหนแก้ม
นี่แหละ
พี่ไม่เห็น
นี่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  มา
อันนี้บ่
เออ
นี่มัน
เอา
มันมากเลยค่ะ ฟังนี้ก็มี
โอ้ยเยอะมาก
ยิ่งกว่าดูบอล
โอ้ยเคลียร์เข้าหน่อยมันพุ่งปิวไปหาเธอแล้วนะนางเนย
รวมมิตร
มันติดอยู่
ดูนะคะ
เนี่ยค่ะ
เยอะมากๆเลยค่ะ เยอะแบบสุดยอด
นี่ค่ะ
มีแต่ตัวอ้วนๆค่ะช่วงกักตัวพอดี
ทอดกินได้ไหมคะเนี่ย
ลองดีไหม
เดี๋ยวลมเนาะ
ลม
คันหัว
ลองดูไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ หวีลงเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
ก็
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใหญ่ๆอ้วนๆเห็นไหมนี่
นี่ น้ำเยอะ
ไหน
นี่ น้ำจะขึ้น
คู่กับนี่ไป
นี่ค่ะด้วยค่ะ
นี่ไง นี่บน
เต็มเลยเยอะกว่านา
ยังเยอะเลยอะ
อีก พูดเอา
พูดแล้วครูไหม
นี่ค่ะ
<laughs> เด็กน้อยก็นี่ครูไปบ่เห็น
เอาครูเอา
อะไรดู
ระวังเอากระเด็นแล้วมึง
อันนี้ สุดยอดเลยค่ะ
เป็นบุ้งใกล้
ดูสินี่มันไต่ดูเลยค่ะ สุดยอด โอ้
เดินเป็นแถวเดินมาแถว
เหาช่วงโควิดนะคะ
ขายนี่เทน้ำเทท่าเหรอคะงูมีเต็มเลยมันติด
โอ้ย พอ
มันด้วยกันดีแล้วค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณคะมันปิวออกหมดแล้วเนี่ยค่ะ
นี่น่าถ่ายมากเลยเดี๋ยว ดูนะ นี่
เดี๋ยว
มันกองกัน3-4 ตัวนะ
อื
อืมนี่เดี๋ยว
ม กี่ตัวเนี่ย แม่พันธุ์ล้วนๆ
ใช่ เยอะมาก ล้างมือให้สะอาดนะคะ ตอนน้อยจะไม่เคยเห็นตาแพงเนาะ